ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจ กลับเข้าไปสู่ภายใน ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆ แตะใจหยุดเบาๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณเอา พออยู่บริเวณกลางท้อง ต้องค่อยๆวางใจเบาๆ ให้ใจเราค่อยๆหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ อย่าไปตั้งใจเกินไป อย่าไปบังคับใจของเรามากเกินไปนะจ๊ะ อย่าไปอยากเห็น จนเกินไป ต้องค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่ง ค่อยๆนึกถึงบริกรรมนิมิต จะเป็นดวงแก้วใสๆ หรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง หรือก้อนน้ำแข็งใสๆกลมๆก็ได้นะจ๊ะ หรือเราคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพองค์พระ เราจะนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก่อนก็ได้ หรือ ในเทศกาลนี้เนี่ย เรากำลังจะอัญเชิญพระเดชคุณหลวงปู่ทองคำเนี่ย ไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จะนึกถึงภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ก็ได้นะจ๊ะ เราถนัดแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นไปก่อน หรือถนัดวางใจนิ่งเฉยๆโดยไม่นึกถึงภาพอะไรเลยก็ได้ ถ้าเรามั่นใจว่าใจของเราจะไม่ฟุ้ง แล้วก็ ทำให้เราหายสงสัยว่าภาพที่เห็นนั้น เราไม่ได้คิดไปเอง เพราะเราเริ่มต้นจากการไม่ได้นึกถึงภาพอะไร จะได้หายสงสัยตั้งแต่เบื้องต้น สำหรับผู้ที่มีจริตอัธยาศัยแบบนี้นะจ๊ะ ซึ่งสรุปง่ายๆว่าจะนึกเป็นภาพก็ได้ หรือจะไม่นึกอะไรเลยก็ได้ ถ้าเรามั่นใจ ว่าใจเราจะไม่ฟุ้ง ที่สำคัญคือต้องหยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ได้ การที่นึกถึงภาพบริกรรมนิมิตก็เพื่อไม่ให้ใจเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เท่านั้นแหละ เพื่อให้บริกรรมนิมิตเป็น สิ่งที่จะเชื่อมโยงใจให้มาหยุด นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เท่านั้น เพราะศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เป็นตำแหน่งสำคัญ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพานกับเราว่า ใจของท่านมาหยุดนิ่งนุ่มอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านเบื่อหน่ายชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ท่านอยากจะพ้นทุกข์ อยากพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะเกิดบ่อยๆก็ต้องแก่เจ็บตายบ่อยๆพลัดพรากจากสิ่งที่รักบ่อยๆประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ่อยๆหรือปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นบ่อยๆซึ่งทำให้เราเกิดความโศกเศร้าเสียใจ คับแค้นใจล่ำพิไรลำพันอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ทำให้เราไม่สบายทั้งกายและก็ไม่สบายทั้งใจ อีกทั้งชีวิตในสังสารวัฏยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กับกฎเกณฑ์อีกเยอะแยะ มีสุคติมีทุคติเป็นที่รองรับ ชีวิตใหม่หลังจากตายแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นจึงเบื่อหน่าย ชีวิตการเวียนว่ายตายเกิด ทั้งหมดนั้น จะสิ้นสุดต่อเมื่อไม่ต้องกลับมาเกิด ในสังสารวัฏอีก ทีนี้วิธีที่จะไม่ให้เกิดก็จะต้องขจัด แหล่งที่มาหรือสิ่งที่บังคับบัญชา ให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ นั่นก็คือกิเลสอาสวะอะไรต่างๆเหล่านั้น จะขจัดสิ่งเหล่านั้นได้มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น ก็คือใจจะต้องมาหยุดนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใจจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย พอใจหยุดนิ่งถูกส่วนแล้วเนี่ย ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ ซึ่งมีเป็นชุด ชุดละ6ดวง คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค ในกลางธรรมดวงนี้ก็มีดวงศีล ในกลางดวงศีลก็มีดวงสมาธิ ในกลางดวงสมาธิก็มีดวงปัญญา ในกลางดวงปัญญาก็มีดวงวิมุตติ ในกลางดวงวิมุตติก็มีดวงวิมุตติญาณทัศนะ เป็นดวงธรรม ที่ว่าเห็นธรรมในธรรมก็ต้องเห็นกันไปอย่างนี้แหละ ธรรมทั้ง6ดวงหรือ1ชุดนี้จะเชื่อมให้เข้าถึงกายภายใน ซึ่งมีซ้อนอยู่เป็นชั้นๆ ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายรูปพรหมกายรูปพรหม กายธรรมโคตภูกายธรรมโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามีแล้วก็กายธรรมพระอรหันต์ แต่ละกายก็จะมีเป็นคู่ เหมือนกายมนุษย์หยาบก็มีกายมนุษย์ละเอียด หรือกายฝันของตัวเรานั่นแหละ แล้วก็เป็นกายที่ทำหน้าที่มาเกิดไปเกิดอย่างนั้น กายทิพย์พรหมรูปพรหมกายธรรมต่างๆก็ เช่นเดียวกัน มีหยาบมีละเอียด ทั้งหมดรวมเป็นชุดได้18กาย แต่ละกายก็เชื่อมในดวงธรรม6ดวง เป็นหนึ่งชุดดังกล่าวนะ ทั้งหมดนี้เป็นผังสำเร็จที่มีอยู่แล้วในตัวของเรา ซึ่งจะเข้าถึงได้ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งเท่านั้น หยุดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย นิ่งอย่างเดียว แล้วเราก็จะสมความปรารถนา ในชีวิต คือจะเข้าถึงความสุขที่มีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงบรมสุข คือสุขที่ไม่มีประมาณ ที่พระอริยเจ้าท่าน ได้พบอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทางมรรคผลนิพพานเนี่ยเขา ทำกันอย่างนี้ เดินทางกันอย่างนี้ ได้เริ่มต้นในใจหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นลูกทุกคนมีบุญมาก ได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์ แม้จะมาไม่ทัน การมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่คำสอนยังมีอยู่ อีกทั้งมีพระเดชคุณหลวงปู่ ท่านมา ค้นพบเป็นพยานการตรัสรู้ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็นำมาถ่ายทอด จนกระทั่งตกไปถึงพวกเราเนี่ย จึงมีบุญมาก ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาเป็นชาวพุทธ ได้มาพบ วิธีที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน โดยวิธีที่ง่ายตรงลัด คือหยุดเป็นตัวสำเร็จ เพราะฉะนั้นหลักที่สำคัญก็คือ เราจะต้องรวมใจให้มาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7กันให้ได้ ต้องหยุดนิ่งอย่างเดียว ที่จะหยุดนิ่งได้เนี่ยต้องทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็ต้องค่อยๆประคองใจ ประคองใจอย่างฉลาด อย่างมีศิลปะ คือไม่บังคับ แต่ค่อยๆประคองค่อยๆตะล่อม ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยนึกถึงบริกรรมนิมิตดังกล่าว หรือวางใจนิ่งเฉยๆ พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ควบคู่กันไปโดยไม่ให้เผลอ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ใจจะหยุดนิ่งเอง ถูกส่วนเอง เมื่อเราทำอย่างถูกวิธีนะจ๊ะ หยุดนิ่ง แล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ใจของเราก็จะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น รองรับพระของขวัญที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เราได้ เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ มีส่วนร่วมในการสถาปนา เส้นทาง มหาปูชนียาจารย์ ของพระผู้ปราบมารที่ผ่านมา และยิ่งในช่วงเทศกาลนี้ เรากำลังจะหล่อเด็กคุณหลวงปู่ โดยทองคำ แทนองค์ที่อัญเชิญไป ประดิษฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ช่วงนี้จะต้องกลั่นกายวาจาใจของเราให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ แต่การหยุดนิ่งอย่างเดียวนี่นะจ๊ะ ความบริสุทธิ์ของใจเนี่ย มันจะบริสุทธิ์ได้เนี่ย ไม่ใช่แค่เพียงอธิษฐานให้บริสุทธิ์ แค่นั้น ใจต้องหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จนกระทั่ง เห็นความบริสุทธิ์เป็นภาพ ปรากฏเกิดขึ้นตรงกลางกาย เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่มีไม่เท่ากัน เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ จะใส บริสุทธิ์ทีเดียว จนเรารู้สึกว่าเราบริสุทธิ์ เกลี้ยงเกลา จากนิวรณ์ทั้งห้านะ ที่ทำให้ใจเราเศร้าหมองนะ ใจจะใสใส และความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปตามลำดับ เพราะนั้น ก็ให้ประคองใจให้ใสๆให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ภายใน โดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ